แม่แอนอรดีพูดคำนี้ถึงลูกสาว น้องเพชรน้องพลอย และคำนี้มันเกิดขึ้นจริง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องแฝดทุกท่าน และ เอฟ ซี พ่อบอยแม่แอนอรดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคำพลอยนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจอีกหนึ่งเรื่อง ที่อยากหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน กับคำพูดเพียงสั้นๆ จากปากของแม่แอนอรดี ที่พูดถึงลูกสาวสุดที่รัก น้องเพชรน้องพลอย และคำพูดคำนั้น บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่เป็นคำพูดที่เกิดขึ้นจริง เห็นผลจริง และสะท้อนการเลี้ยงดูของครอบครัวนี้ได้อย่างชัดเจนมากๆ เพราะตั้งแต่แอดมินติดตามน้องแฝดมาจนถึงวันนี้ ต้องบอกเลยว่าพัฒนาการของเด็กสองคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เรียกได้ว่าเกินวัย เกินความคาดหมาย และเต็มไปด้วยคุณภาพ เหตุการณ์ที่ทำให้คำพูดของแม่แอนถูกพูดถึง เกิดขึ้นในช่วงที่แม่แอนออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับตามปกติ เป็นบรรยากาศสบายๆ เป็นกันเองเหมือนทุกครั้งที่แฟนคลับคุ้นเคยกันดี ระหว่างนั้นเองก็มีแฟนคลับท่านหนึ่ง พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาว่า เพชรพลอยเป็นเด็กฉลาดมาก เพียงประโยคเดียวค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้หลายคนอมยิ้มไปตามๆกัน เพราะแม่แอนอรดีเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า เกินวัยค่ะ พร้อมกับหัวเราะเบาๆ เหมือนแม่ที่เข้าใจลูกของตัวเองดีที่สุด
เพชรพลอยเป็นเด็กฉลาดมาก เกินวัย <laughs> คิดถึงแม่แอนนะ คิดถึงค่ะ ก็อยู่นี่ไง อยู่นี่เด <laughs> เด็กๆ
คำว่าเกินวัยของแม่แอนในวันนั้น ไม่ได้ฟังดูเป็นการโอ้อวด ไม่ได้เป็นการอวยลูก แต่กลับเป็นคำพูดที่ออกมาจากความจริงใจ และจากการเฝ้ามองลูกเติบโตในทุกๆวัน และถ้าใครเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามน้องแฝดมาตั้งแต่เล็กๆ จะเข้าใจคำนี้ได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะน้องเพชรน้องพลอยแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่า เป็นเด็กที่เรียนรู้ไว สนใจสิ่งรอบตัว กล้าลอง กล้าทำ และกล้าถามในสิ่งที่สงสัย สิ่งหนึ่งที่แฟนคลับหลายคนชื่นชมตรงกันก็คือ วิธีการเลี้ยงดูของครอบครัวนี้ โดยเฉพาะบทบาทของยายแตนและตาเล่ ที่อยู่ใกล้ชิดน้องๆในชีวิตประจำวัน เด็กอยากทำอะไร อยากลองอะไร อยากรู้เรื่องอะไร ผู้ใหญ่ไม่ห้าม แต่คอยดู คอยสอน คอยประคอง ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้เขาได้ลงมือทำจริง ได้ช่วยเหลือตัวเองจริงๆ และนี่แหละค่ะ คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี ทั้งความคิดและอารมณ์ หลังจากแม่แอนพูดคำว่าเกินวัยออกมา แฟนคลับในไลฟ์ก็พากันคอมเมนต์รัวๆ หลายคนบอกตรงกันเลยว่า ไม่ใช่แค่ฉลาดธรรมดา แต่ต้องบอกว่าเป็นความฉลาดที่หาตัวจับยาก เป็นเด็กที่สมองไว เรียนรู้เร็ว และเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ดีเกินวัยจริง ๆ บางคนก็บอกว่า ดูน้องเพชรน้องพลอยทีไร รู้สึกมีความสุขทุกครั้ง เพราะรอยยิ้มของน้องๆ มันจริงใจและสดใสมาก แฟนคลับอีกหลายคนก็ย้ำเหมือนกันว่า เด็กอายุแค่สามขวบ แต่ทำอะไรได้หลายอย่าง พูดรู้เรื่อง เข้าใจผู้ใหญ่ และมีมารยาทน่ารัก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นผลจากการเลี้ยงดูที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด หลายคอมเมนต์ถึงกับยกให้ยายแตนและตาเล่ เป็นอันดับหนึ่ง รองจากคุณพ่อคุณแม่ ที่ช่วยกันปลูกฝังและดูแลหลานๆ จนเติบโตออกมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ แอดมินเองก็ขอพูดจากใจเลยนะคะ ว่าการเลี้ยงเด็กให้เก่ง ไม่ได้หมายถึงแค่เก่งเรียน หรือเก่งพูด แต่คือการเลี้ยงให้เขารู้จักคิด รู้จักช่วยเหลือตัวเอง รู้จักผิดชอบชั่วดี และรู้จักเคารพผู้อื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเห็นได้ชัดเจนจากน้องเพชรน้องพลอยในทุกๆ คลิป ทุกๆไลฟ์และทุกๆโมเมนต์ที่ครอบครัวถ่ายทอดออกมา คำพูดสั้นๆ ของแม่แอนอรดีในวันนั้น อาจฟังดูธรรมดา แต่เมื่อมองลึกลงไป มันคือคำยืนยันจากหัวอกของแม่คนหนึ่ง ว่าลูกของเธอกำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดี และคำว่าเกินวัย ก็กลายเป็นคำที่แฟนคลับหลายคนยิ้มตาม เพราะมันสะท้อนความจริงทั้งหมดที่เราเห็นตรงกัน สุดท้ายนี้แอดมินเชื่อว่า ความน่ารัก ความฉลาด และพัฒนาการที่ดีของน้องเพชรน้องพลอย ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากความรัก ความเอาใจใส่ และการเลี้ยงดูที่เต็มไปด้วยคุณภาพจากคนในครอบครัวทุกคน และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้เด็กสองคนนี้ เข้าไปอยู่ในใจของแฟนคลับมากมายขนาดนี้ ใครเห็นก็รัก ใครดูก็เอ็นดู และใครติดตามก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างน้องแฝดไปอีกนาน สำหรับวันนี้ช่องสาวคำพลอยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้จนจบ หากใครชื่นชอบเรื่องราวของน้องเพชรน้องพลอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ